DZee Movie ภูมิใจเสนอ สปอยโคตรมัน การ์ฟิลด์แมวจอมป่วนกับก๊วนจอมเฟียว ถ้าพร้อมกันแล้ว เริ่มได้ เรื่องราวได้เริ่มต้นที่บ้านร้อยๆหลังหนึ่งซึ่งบ้านหลังนี้ก็มีพี่การ์ฟิลด์แมวอ้วน พระเอกของเราที่ได้ตื่นขึ้นมาในตอนเช้าพี่แกก็เริ่มปฏิบัติการปลุกจอนทันทีแต่แม้ว่ายังไงพี่จอนก็ไม่ตื่นล่ะครับการ์ฟิลด์ก็เลยกระโดดตอร์ปิโดบุกไปปลุกพี่แกเลยละเว้ยและในเช้าวันนั้นการ์ฟิลด์กับจอนก็กำลังจะรับมาแดกแตกเลือดอาหารเช้ากันอาหารของการ์ฟิลด์ก็เป็นรสตับล่ะครับแต่พี่แกนั้นไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่พี่แมวส้มก็เลยแลกอาหารกับเจ้านายของมันจนทำให้พี่จอนอ้วกแตกอ้วกแตกกันเลยทีเดียวเชียวพี่การ์ฟิลด์นั้นก็เป็นแมวที่ไม่ค่อยออกจากแถวบ้านเลยแม้แต่ฝั่งตรงข้ามพี่แกก็ยังไม่เคยข้ามไปเลยอะคิดดูการ์ฟิลด์ก็ได้ชวนเนอร์มอนเพื่อนของเขาเล่นเกมนักบินอวกาศกันซึ่งมันเป็นแผนของพี่การ์ฟิลด์ล่ะครับที่พี่แกต้องการกินนมที่มาส่งว่าแล้วทั้งสองคนก็เริ่มแผนทันทีการ์ฟิลด์ได้ดึงเนอร์มอนขึ้นไปบนหลังคาทำให้กระถางดอกไม้หล่นลงและดันนมจนหกและพี่การ์ฟิลด์ของเราก็ได้แดกนมสมใจอยากครับ แต่แล้วเจ้าแมวส้มก็ได้เห็นพายฝั่งตรงข้ามโอ้ยน่ากินจังเลยแต่บ้านหลังนี้มันก็มีพี่ลูก้าหมาตัวยักษ์เฝ้าอยู่ล่ะครับการ์ฟิลด์ก็เลยไปกวนส้นตีนมันเลยได้พามันเดินไปมาทำให้โซ่ของมันพันมัวตัวไปหมดและการ์ฟิลด์ก็ได้พายนั้นมาแดกได้สำเร็จล่ะครับสุดยอดจริงละแมวนี่กูเชื่อแล้วและในวันนั้นจอนได้นั่งทำงานอยู่ที่บ้านแต่แล้วก็มีหนูตัวหนึ่งโผล่มาจอนก็เลยสั่งให้การ์ฟิลด์จับมันหน่อยมึงเป็นแมวนะเว้ยแต่การ์ฟิลด์ก็ไม่ยอมไปครับพี่จอนก็เลยจัดการมันเองแต่พี่แกก็ลื่นลูกบอลจนหัวนี่เทิ่มเลยล่ะครับทำให้การ์ฟิลด์ต้องออกโรงไปจัดการเองพี่แมวอ้วนก็ได้มาดักหน้าเจ้าหนูตัวนั้นซึ่งมันมีชื่อว่าลูอิสการ์ฟิลด์ก็ด่ามันใหญ่เลยครับว่าทีหลังแกอย่าเข้าไปในบ้านกูอีกนะรู้ไหมฉันขี้เกียจไหลจังแล้วนี่การ์ฟิลด์ก็เลยขอพี่ลูอิสว่าช่วยฉันทีเถอะฉันจะทำให้จอนชื่นชมฉันพี่จอนก็ได้ออกมาจากบ้านครับเลยได้เห็นว่าการ์ฟิลด์แดกหนูตัวนั้นเข้าไปพี่แกก็ชมการ์ฟิลด์ใหญ่เลยวันนายนี่สุดยอดจริงๆละน้องบ่าวแต่ที่จริงแล้วมันแค่อมไปครับไม่ใช่แดกแผนสูงจริงๆเลยมึงเนี้ยในตอนกลางวันการ์ฟิลด์ก็ได้มาดูโทรทัศน์รายการโปรดของเขาพี่แกเนี่ยก็ชอบรายการแมวแมวไรงี้ส่วนจอนก็ได้กลับมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตครับเลยได้ซื้อลาซานญ่ามาเต็มเลยทำให้การ์ฟิลด์อยากกินมากเพราะว่าลาซานญ่าคือของโปรดของเขาแต่จอนก็ห้ามให้การ์ฟิลด์กินมึงอย่าแดกของเดียนเข้าไปนะเว้ยและหลังจากรายการนั้นถ่ายทำเสร็จแฮปปี้เชฟแมนพิธีกรของรายการนั้นมันก็โมโหอย่างแรงเลยล่ะครับเพราะว่ามันนั้นเป็นโรคแพ้แมวแถมมันก็อิจฉาน้องชายของมันมากที่เขาเป็นนักรายงานข่าวที่โด่งดังส่วนพี่หัวไข่นะเหรอ ยังติดแงกอยู่กับรายการหน้าคนคนหน้าแมวอยู่ล่ะครับจอนก็ได้กลับเข้ามาในบ้านพี่แกนี่ก็ต้องตกใจเลยเพราะว่ากาฟิลได้กินลาซานญ่าที่เขาซื้อมาจนหมดแล้วล่ะจอนก็ไม่รู้จะทำยังไงดีครับพี่แกก็เลยชวนกาฟิลออกไปข้างนอกเลยพี่จอนได้พากาฟิลมาหาลิสสัตวแพทย์คนสวยซึ่งจอนก็แอบปิ๊งเธออยู่ด้วยแหละเจลิสก็อยากคุยส่วนตัวกับจอนก็เลยให้กาฟิลไปพ่นยาฆ่าหมัดและทำความสะอาดร่างกายครับและลิสกับพี่จอนก็ได้มานั่งคุยกันจอนนั้นก็คิดว่านางเอกจะบอกความในใจกับพี่แกแต่ที่จริงแล้วเธอนั้นก็มีน้องหมาอยู่ตัวหนึ่งที่จะฝากให้จอนเลี้ยงครับน้องแกมีชื่อว่าโอดี้ทางฝั่งของเจ้าเหมียวเบิ่มก็เสร็จสิ้นภารกิจและก่อนที่มันจะกลับบ้านกาฟิลก็ได้ไปกวนส้นตีนหมาแมวต่างๆที่อยู่ในกรงจนพวกมันหมั่นไส้เจ้าแมวส้มมากเลยล่ะครับเมื่อกาฟิลกลับมาที่รถพี่แกก็ต้องตกกระใจเลยเพราะว่ามันมีหมาอยู่ที่นั่งประจำของเขาทางของจอนก็ยิ้มใหญ่เลยแหละเพราะว่าเจลิสได้ชวนเขาไปเที่ยวด้วยอ่ะเฮ้ยเธอมีใจแน่นอนจอนก็ได้แนะนำให้กาฟิลรู้จักกับโอดี้ซึ่งมันจะไปอยู่บ้านเดียวกับทั้งคู่ด้วยครับและเมื่อมาถึงบ้านเนอร์โมก็เลยมาถามกาฟิลเลยว่าทำไมจอนเอาหมากลับมาเนี่ยแต่กาฟิลก็ได้บอกเขาไปครับว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันจะจัดการมันเองแต่เมื่อเข้ามาในบ้านพี่จอนก็ให้ความสนใจโอดี้เป็นพิเศษเลยแถมอีโอดี้มันก็จะมาแย่งที่นั่งของกาฟิลทำให้พี่ฟิลของเราโกรธมันมากก็เลยจัดการมันไปเลยหนึ่งดอกและในวันหนึ่งโอดี้ก็อยากที่จะเล่นกับกาฟิลพี่เบิ้มก็เลยบอกให้โอดี้เข้าไปในถังเพื่อที่จะเล่นนักบินอวกาศกันแต่โอดี้มันก็งงละครับกาฟิลก็เลยทำให้มันดูแต่แล้วเจ้าหมาน้อยก็ได้ไปดึงเชือกนั้นทำให้กาฟิลลอยลิ้วเลยเว้ยแถมถังอันนั้นก็ได้ตกลงมาใส่พี่แกและโอดี้ก็แย่งแดกนมของกาฟิลได้ด้วยความโมโหพี่ฟิลก็เลยวิ่งไล่โอดี้อย่างเร็ววิ่งไปวิ่งมาจนมาถึงบ้านของเจ้าลูก้าแถมตอนนี้เจ้าเข้มมันก็ไม่มีโซ่ล่ามด้วยมันก็กำลังจะอัดกาฟิลแล้วแต่โอดี้ก็โผล่มาเล่นกับเจ้าหมายักษ์จนกาฟิลนั้นรอดมาได้ครับเนอร์มอลก็ได้มาบอกกับกาฟิลว่าโอดี้ช่วยนายไว้นะเขาคือฮีโร่นะเว้ยแต่กาฟิลก็ได้บอกกับเขาไปว่าไอโอดี้มันจะเป็นไอ้หน้าโง่ต่อไปจนกว่าเขาจะสั่งเปลี่ยนล่ะครับในคืนนั้นกาฟิลก็อิจฉาโอดี้มากเพราะว่ากาฟิลนั้นไม่เคยขึ้นไปนอนบนที่นอนของจอนได้เลยแต่เจ้าโอดี้มันก็ขึ้นไปได้ซะงั้นขึ้นไปได้ยังไงเอ้ามึงอะพอวันรุ่งขึ้นกาฟิลก็ได้มาดูโทรทัศน์พี่แกนั้นก็ได้เต้นตามโทรทัศน์นั้นอย่างหนุกหนานแต่โอดี้ก็อยากที่จะเต้นกับกาฟิลด้วยแต่พี่ฟิลก็ไม่ยอมสิโอดี้ก็เลยขว้างหมอนใส่กาฟิลเลยมีเหรอครับที่กาฟิลจะยอมมันง่ายๆพี่แกได้เอาหมอนฟาดมันกลับและทั้งคู่ก็เต้นต่อสู้กันเลยเว้ยเฮ้ยอะดื้ออะดื้ออะดื้อจนทั้งสองคนออกมาเต้นนอกบ้านเลยแต่แล้วเจลิสก็มาที่บ้านครับและจอนก็ได้พาตัวโอดี้ไปเที่ยวกับลิสเนอร์โมก็ได้มาบอกกับกาฟิลว่าทุกๆคนจะไปเที่ยวดีดากันและอย่าทิ้งแกให้อยู่บ้านเพียงคนเดียวนะรู้ไหมส้มน้ำนาเลยมึงพี่กาฟิลก็ไม่ยอมเลยสิพี่แกก็วิ่งไล่ตามรถนั้นไปอย่างเร็วและได้กระโดดขึ้นกระบะหลังไปได้แต่แล้วลิสก็ได้เหยียบเบรกทำให้กาฟิลลอยไปติดกับกระจกเลยล่ะครับอ้าวเฮ้ อลิสจอนและโอดี้ก็ได้มาที่งานโชว์สุนัขกันโดยลิสก็เป็นหนึ่งในกรรมการของงานนี้ด้วยกาฟิลก็ได้เดินดุ่มๆเข้ามาในงานและพี่แกก็มาจ้าเอกับพวกหมาไว้ชิบหายแล้วล่ะทีมงานหมาซิ่งก็วิ่งไล่ตามพี่แกทันทีทำให้งานนี้วุ่นวายไปหมดและระหว่างที่ทุกอย่างชุลมุนชุลเกกันอยู่โอดี้ก็ได้ลงมาที่เวทีและพี่แกก็เต้นโชว์เลยเว้ยทางของกาฟิลก็ได้วิ่งหนีพวกหมากันอย่างอุตลุดแล้วพี่แกก็หนีพวกมันรอดมาได้หลังจากที่โอดี้โชว์เต้นเสร็จทุกๆคนก็ต่างชื่นชอบเจ้าหมาน้อยตัวนี้มากครับรวมถึงแฮปปี้เชฟแมนมันนั้นก็ได้มาบอกกับจอนว่าสุนัขแบบนี้สิถึงจะเหมาะกับรายการทีวีในอนาคตแต่จอนนั้นก็อยากให้หมาของเขาเป็นแค่สัตว์เลี้ยงปกติครับและเชฟแมนมันก็ได้ให้นามบัตรของเขาเอาไว้เผื่อพี่จอนของเราจะเปลี่ยนใจไรงี้ล่ะครับหลังจากงานจบทุกๆคนก็ได้กลับมาบ้านกันละครับกาฟิลก็หมดแรงข้าวต้มเลยแหละกูรอดตายเลยเว้ยจอนนั้นก็อยากชวนลิสเข้าไปในบ้านครับแต่วันนี้เธอนั้นติดเวรแทนเพื่อนและเธอนั้นก็ได้ชวนจอนเที่ยวอีกทีวันอาทิตย์ครับเฮ้ยได้มอเศร้าแล้วล่ะเรากาฟิลนั้นก็เดินโมโหตัวเองอยู่ในบ้านครับและพี่แกก็ตีลูกบอลไปเลยไว้แต่แล้วลูกบอลอันนั้นก็ไปชนกับโคมไฟและมันก็ล้มระเนระนาดทั่วบ้านไปหมดเลยแถมตู้อันบักเอก็พังลงมาด้วยชิบหายหมดเลยและเมื่อจอนเข้ามาในบ้านพี่แกถึงกับอึ้งเลยล่ะครับทำไมบ้านกูเละแบบนี้วะเนี่ยและเขาก็คิดว่าทั้งหมดคงเป็นฝีมือของกาฟิลทำให้ในคืนนั้นกาฟิลได้โดนเนรเทศออกจากบ้านเลยครับพี่กาฟิลของเรานี่ก็เศร้าเลยเขาก็ได้เห็นจอนไปดีดากับเจ้าโอดี้และมันก็ได้แย่งทุกๆอย่างจากกาฟิลไปเป็นไงล่ะมึงเศร้าเลยไหมล่ะและพี่กาฟิลก็มานอนอยู่ที่พรมหน้าประตูครับแต่แล้วเจ้าโอดี้ก็มาอยู่เป็นเพื่อนเขาแต่กาฟิลก็ได้ฉวยโอกาสนั้นเข้าไปในบ้านและได้ปิดประตูเอาไว้ไม่ให้โอดี้เข้าไปด้วยเนอร์เมลและทีมงานแมวก็เห็นโอดี้ที่โดนกาฟิลขังอยู่ข้างนอกพี่แกก็สงสารเลยครับและขอก็ว่ากันว่าอย่าปล่อยหมาให้อยู่นอกบ้านตอนกลางคืนเพราะว่ามันจะหนีไปว่าแล้วโอดี้ก็วิ่งไล่รถคันหนึ่งไปอย่างเร็ววิ่งไปแล้วก็วิ่งมาจนโอดี้นั้นหลงทางเลยแถมมันก็หาทางกลับบ้านไม่เจอด้วยครับทำให้เจ้าโอดี้ต้องระหกระเหินไปนอนอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งและมันก็ได้มีเจ๊ผมขาวมาพาตัวโอดี้เข้าไปในบ้านของเธอครับในวันรุ่งขึ้นจอนก็เครียดเลยเพราะว่าโอดี้นั้นได้หายตัวไปกาฟิลนั้นก็รู้สึกผิดนิดๆล่ะครับเพราะว่าเขาเองนี่แหละที่เป็นคนไล่โอดี้ออกจากบ้านทางของเจ้าเชฟแมนมันก็ได้บ่นกับลูกน้องของมันว่าเขานั้นทนอยู่แบบนี้ไม่ไหวแล้วล่ะมันนั้นต้องการหาหมาที่มีความสามารถดีๆมาทำรายการกับมันสักตัวครับและแล้วเจ้าลูกน้องหน้าจืดของมันก็ได้เห็นป้ายประกาศว่าเจ้าหมาน้อยโอดีได้หายตัวออกจากบ้านไปครับทางของจอนก็เครียดมากเลยล่ะครับตอนนี้และพี่แกก็ติดป้ายประกาศไปทั่วเมืองเลยเผื่อว่าใครจะเจอตัวน้องโอดี้ละฮะและในวันนั้นเจลิสของเราก็ได้มาตามที่ทั้งคู่นัดกันเอาไว้ครับพระเอกนี่ก็ทำตัวไม่ถูกเลยและก็ไม่รู้ว่าจะบอกเรื่องนี้กับเธอยังไงดี เธอนั้นก็ได้ชมจอนครับว่าพี่แกนั้นน่ารักดีนะและลิสก็ได้สารภาพด้วยว่าเธอนั้นชอบจอนมาตั้งแต่ high school แล้วล่ะเฮ้ยมีคนชอบเราด้วยหรือวะเนี่ยแต่พี่จอนก็ยังไม่ยอมบอกเรื่องโอดี้กับเธออยู่ดีครับพี่แกนั้นก็ได้มาบ่นกับกาฟิลว่ากูจะเอายังไงดีเนี่ยเพราะว่าถ้าบอกเธอไปตรงๆเธอคงจะโกรธแน่เลยแต่สุดท้ายพี่แกก็ยอมบอกลิสไปครับว่าโอดี้นั้นหายตัวไปเมื่อคืนลิสนั้นก็ไม่ได้โกรธอะไรจอนเลยสักนิดแล้วเธอก็จะออกตามหาโอดี้อีกคนด้วยครับฝั่งของเจ้าเชฟแมนมันได้มาที่บ้านของป้าผมขาวมันก็มาโกหกครับว่าโอดี้คือหมาของมันและมันก็ได้พาตัวโอดี้กลับไปเลยกาฟิลก็อยู่ไม่ติดเลยล่ะครับตอนนี้เพราะว่าเขานั้นยังรู้สึกผิดเรื่องของโอดี้อยู่แถมเพื่อนๆของเขาแถวบ้านต่างก็โกรธกาฟิลกันทุกๆคนเลยเพราะว่าพวกเขานั้นรู้ครับว่าที่โอดี้หายตัวไปก็เพราะว่ากาฟิลนี่แหละทำให้ทุกคนไม่คุยกับพี่แกเลยล่ะครับกาฟิลก็ได้มานั่งดูรายการของเจ้าแฮปปี้เชฟแมนและพี่แกก็ได้เห็นว่าโอดี้นั้นอยู่ในทีวีแล้วเว้ยกาฟิลก็ดีใจเลยครับเพราะว่าโอดี้นั้นยังปลอดภัยแต่แล้วไอ้แฮปปี้มันก็ได้บอกว่ามันกับโอดี้กำลังจะเดินทางไปที่นิวยอร์กซิตี้ซึ่งเขานั้นจะไปทำรายการข่าวของ Good Day New York กาฟิลก็พยายามบอกจอนครับว่าโอดี้อยู่ในทีวีแต่เมื่อจอนมาดูพี่แกก็เห็นเด็กโฆษณาเบอร์เกอร์ครับวิบนั้นเลยนี่เราทางของเจ้าแฮปปี้ลูกน้องของมันก็ได้เตือนครับว่าโอดี้นั้นยังไม่พร้อมเพราะว่ามันต้องฝึกอีกหลายเดือนแต่มันนั้นก็มีปลอกคอไฟฟ้าที่สามารถควบคุมเจ้าหมาน้อยได้และมันก็คิดที่จะใส่มันกับโอดี้ครับกาฟิลก็ยังพยายามบอกจอนอยู่ว่าโอดี้อยู่กับแฮปปี้เชฟแมนแต่พี่แกก็ไม่สนใจกาฟิลเลยสักนิดทำให้กาฟิลต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะครับกาฟิลก็ได้เอารูปของ Telegraph Tower มาดูและพี่แกก็คิดที่จะไปที่นั่นเพื่อที่จะช่วยโอดี้เองครับสบายมากเลยเราทำได้แน่แต่เมื่อออกเดินทางร่างกายของพี่แกก็อ่อนล้าหมดเรี่ยวแรงทั้งที่มึงเพิ่งออกมาจากบ้านเนี่ยนะบ้าบอที่สุดกาฟิลเลยกลับมาเติมพลังจนเต็มกระเพาะ และพี่กาฟิลของเราก็ได้ออกเดินทางไปอีกครั้งหนึ่งเดินไปเดินมาอย่างมุ่งมั่นและกาฟิลก็ได้ติดรถเพื่อมุ่งหน้าเข้าไปในเมืองด้วยครับจอห์นก็ได้ทำลาสัญญาของโปรดของกาฟิลแต่พี่แกก็รู้แล้วครับว่ากาฟิลนั้นได้หายตัวออกจากบ้านไปอีกคนกาฟิลได้เดินเข้ามาในเมืองและได้เดินตามหาตึกเทเลกราฟและเขาก็ได้เดินเข้าไปในซอกตึกแห่งหนึ่งและในนี้มันก็มีหนูตัวบักเอกเต็มไปหมดเลยเว้ยทำไมมันเยอะแบบนี้ล่ะเว้ยพวกหนูนั้นต้องการจะมาแดกกาฟิลกันล่ะครับแต่แล้วเจ้าลูอิสเพื่อนของกาฟิลก็โผล่มากาฟิลก็ได้บอกเขาครับว่าที่พี่แกมาที่นี่เพื่อที่จะหาตัวโอดี้เพื่อนของเขาและเจ้าลูอิสก็ได้ช่วยกาฟิลไม่ให้โดนแดกไว้ได้ล่ะครับผมลูอิสนั้นก็บอกว่าจะเดินทั่วเมืองแบบนี้ไม่ได้นะเพราะว่าที่นี่มันมีอันตรายเต็มไปหมดโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ควบคุมสัตว์อะกาฟิลนั้นก็ต้องการให้ลูอิสพาเขาไปยัง Telegraph Tower หน่อยและพี่ลูอิสก็ยอมพาไปครับทั้งสองคนก็ได้คุมกล้องและได้เดินไปที่ตึกนั่นเลยมึงก็เนียนเกินไปนะบางทีอะจอนก็ได้รีบซิ่งมาหาเจลิสอีกครั้งและก็ได้บอกเธอว่าตอนนี้กาฟิลได้หายตัวออกไปจากบ้านอีกตัวแล้วล่ะทั้งสองคนก็รีบออกตามหากันเลยทางของกาฟิลกับเจ้าลูอิสก็ได้มาถึงตึก Telegraph Tower แล้วล่ะครับลูอิสนั้นก็ขอส่งกาฟิลเพียงแค่นี้และพี่กาฟิลก็ต้องการเข้าไปในตึกแต่มันก็มีคนเยอะชิบหายเลยกาฟิลนั้นก็ได้สังเกตเห็นท่อระบายอากาศพี่แกก็คิดอะไรดีๆออกเลยล่ะครับกาฟิลได้พาตัวอันมาฮือมาของเขา เข้ามาที่ท่อระบายอากาศนั้น และก็ได้กระดึบกระดึบตัวเองไปหาเจ้าโอดี้แต่แล้วเจ้าหน้าที่ก็จับสัญญาณได้ครับว่ามันมีบางอย่างไม่ปกติอยู่ในท่อทำให้พวกเขาต้องไล่อากาศในท่อเลยว่าแล้วลมแรงแรงก็ได้โป่งมาในท่อนั้นทำให้พี่กาฟิลนี่ลอยลิ้วเลยเว้ยจนหน้าของพี่แกนี่ชนเข้าให้เลยอ่ะเฮือดังฮักเลยกูทางของลิสและจอนก็ได้เห็นป้ายประกาศและได้รู้แล้วครับว่ามีคนเจอโอดี้แล้วล่ะและทั้งสองก็มุ่งหน้าไปหาคนที่เจอทันทีกาฟิลก็ได้เดินระหกระเหินอยู่ในท่ออากาศนั้นต่อไปทางของเจ้าโอดี้ก็ได้ยินเสียงกาฟิลพี่แกก็เลยเห่าล่ะครับทำให้ทั้งสองคนนั้นได้เจอกันแล้วละเว้ยกาฟิลก็ได้มาขอโทษโอดี้เลยที่เขานั้นได้ทำอะไรลงไปไม่ดีกับโอดี้พี่ฟิลนั้นต้องการจะช่วยโอดี้ออกมาครับแต่แล้วเจ้าแชปแมนมันก็มาพอดีพี่กาฟิลก็ต้องรีบไปหลบเลยไอ้แชปแมนมันก็ได้มาลองใส่ปลอกคอช็อตไฟฟ้ากับโอดี้ทำให้กาฟิลนี่วิบอย่างแรงเลยนี่และไอ้แชปแมนมันกำลังจะไปที่สถานีรถไฟเพื่อเดินทางไปยังลอนดอนครับกาฟิลก็ต้องช่วยเพื่อนของเขาแล้วล่ะพี่แกก็ได้สไลด์ลงบันไดตามโอดี้ไปแต่ก็พลาดท่าตกตึกเลยละเว้ยกาฟิลก็ได้ตกลงมาใส่รถบรรทุกลาซันย่าแล้วพี่แกก็เด็กไม่ยั้งด้วยกาฟิลนั้นก็รีบวิ่งไปช่วยโอดี้แต่แล้วเจ้าหน้าที่ควบคุมสัตว์ก็มาจับกาฟิลไปเลยล่ะครับผมแล้วพี่กาฟิลก็ได้โดนพามาขังอยู่ที่เทศบาลแต่พี่แกนั้นก็บ่นไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับจอห์นกับลิสก็ได้มาหาป้าผมขาวและทั้งคู่ก็ได้ถามถึงโอดี้แต่เธอนั้นก็บอกว่าไอ้เชฟแมนได้มาบอกเธอว่าเป็นเจ้าของโอดี้และมันก็ได้พาตัวโอดี้ไปแล้วล่ะครับทางของกาฟิลก็ร้องเพลงด้วยความโอดครวญทำให้มวลมหาประชาชนแมวรำคาญเป็นอย่างมากและเจ้าแมวตัวหนึ่งก็ได้สั่งให้กาฟิลหุบปากซะพี่กาฟิลก็จำมันได้ครับว่ามันคือแมวของเจ้าเชฟแมนที่มันมีชื่อว่าเพอร์ซินิตคิตตี้แต่เขาก็ได้บอกเขาว่าเขานั้นแค่เคยเป็นแต่ตอนนี้เจ้าเชฟแมนมันได้เอาหมามาแทนมันไปแล้วล่ะแต่พี่แกนั้นก็ไม่ได้ชื่อว่าเพอร์ซินิตคิตตี้แต่เขามีชื่อจริงๆว่าเซอร์โรแลนด์กาฟิลก็ได้บอกกับบรรดาหมาแมวทุกๆตัวครับว่าเขานั้นกำลังจะไปช่วยหมาที่มาแทนโรแลนด์นี่แหละแต่ตอนนี้พวกเชฟแมนกำลังจะไปขึ้นรถไฟเพื่อที่จะไปเป็นดาราใน Good Day New York ครับและกาฟิลก็ยอมรับล่ะครับว่าทีแรกเขาคิดว่าโอดี้เป็นตัวแสบแต่ตอนนี้เขาคิดว่าโอดี้เป็นเพื่อนแล้วล่ะครับผมและจู่ๆก็มีคนเข้ามาที่นี่เพื่อที่จะเอาหมาแมวไปเลี้ยงเด็กน้อยก็เลยเลือกโรแลนด์ไปครับแต่พี่แกก็ได้บอกกับกาฟิลว่าเราไปช่วยเพื่อนของนายกันเถอะว่าแล้วพี่แกก็ไปกดปุ่มเปิดกรงเลยเว้ยทำให้บรรดาสัตว์ทั้งหลายแลหลุดออกมาจากกรงแล้วพวกมันก็ได้มุ่งหน้าไปหาเจ้าเชฟแมนทันทีที่สถานีรถไฟเจ้าเชฟแมนก็ได้พาตัวโอดี้มาและมันก็กำลังจะขึ้นรถไฟไปแล้วครับกาฟิลก็ได้อร่อยยี่ตามพวกมันไปอย่างเร็วทางของลิสและจอนก็ได้มาถึงเทเลกราฟทาวเวอร์และทั้งคู่ก็ตามหาเจ้าเชฟแมนแต่พี่รปภก็ได้มาบอกว่าตอนนี้เจ้าเชฟแมนได้ไปที่สถานีรถไฟแล้วล่ะครับกาฟิลก็ได้มาถึงสถานีรถไฟ แต่มันก็ไม่ทันการแล้วล่ะครับรถไฟของไอ้แชปแมนมันได้ออกไปจากสถานีแล้วล่ะแต่แล้วกาฟิลก็คิดอะไรดีๆออกแล้วละเว้ยและพี่แกก็แอบเข้าไปในห้องควบคุมการเดินรถครับจอห์นกับลิสก็ขอให้เจ้าหน้าที่สั่งหยุดรถไฟขบวนนั้นแต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถทำแบบนั้นได้กาฟิลได้เข้าไปที่แผงควบคุมรถแล้วพี่แกก็กดมั่วไปหมดเลยเว้ยกดกันไปกดกันมารถไฟทั้งหลายแหล่นี่เกือบชนกันเลยเกือบชิบหายละมึงแต่สุดท้ายกาฟิลก็ได้สั่งรถไฟของเจ้าแชปแมนกลับมาที่สถานีรถไฟได้ครับเมื่อรถไฟมาถึงกาฟิลก็รีบขึ้นไปหาโอดี้ทันทีและเขาก็ได้ช่วยน้องหมาออกมาจากกรงได้และทั้งคู่นี้ก็กอดกันเลยและพี่กาฟิลก็ได้พาโอดี้หนีทันทีแต่แล้วเจ้าแชปแมนมันก็เห็นครับว่าโอดี้กำลังจะหนีไปพี่แกก็รีบตามมาด้วยแหละวิ่งไปแล้วก็วิ่งมามันก็ได้มาดักหน้าทั้งสองเอาไว้มันนั้นก็จะใส่ปลอกคอไฟฟ้ากับโอดี้ไว้ทั้งกาฟิลและโอดี้ก็วิ่งกันวุ่นเลยแต่มันก็จับโอดี้ไปได้แถมเจ้าแฮปปี้มันก็อัดกาฟิลจนลอยลิ้วด้วยแต่แล้วกาฟิลก็ต้องโตกระจายละครับเพราะว่าพี่เซอร์โรแลนด์ได้พาทีมงานแมวหมามาช่วยกาฟิลแล้วล่ะครับตอนนี้ไอ้แฮปปี้มันได้ใส่ปลอกคอไฟฟ้าให้กับโอดี้แต่แล้วทีมงานหมาแมวก็มาล้อมมันเอาไว้เลยไว้มีหนำซ้ำทีมงานหนูก็มากันเต็มไปหมดด้วยมันก็ไม่มีทางหนีแล้วล่ะครับตอนนี้กาฟิลก็ได้สั่งให้ทีมงานหมาแมวจัดการมันส่วนทีมงานหนูก็เอาปลอกคอนั้นใส่ให้กับมันล่ะครับว่าแล้วเชฟแมนก็โดนอัดเลยเว้ยโบบะโบบะจนปลอกคอไฟฟ้านั้นไปอยู่ที่คอของมันแล้วพี่โอดี้ก็ได้สั่งสอนมันกลับอ้าเฮือแม่งตีลังกาด้วยละไว้แค่นั้นยังไม่พอจอนกับลิสก็ได้มาถึงที่นี่พอดีและด้วยความโมโหของพี่จอนของเราพี่แกก็ซัดหน้ามันเข้าให้เลยละโว้ยส้มน้ำหน้าเลยมึงและทั้งกาฟิลกับโอดี้ก็ได้กลับมาอยู่กับจอนแล้วล่ะฮะข่าวก็ดังไปทั่วเลยครับว่าแฮปปี้เชฟแมนที่เสียสติเป็นคนทำให้เรื่องราววุ่นที่สถานีรถไฟและที่ทุกๆอย่างคลี่คลายได้ก็เพราะว่าน้องหมาแมวคู่นี้ล่ะครับเนอร์โมที่ดูทีวีอยู่ก็ชมกาฟิลเลยว่าตอนนี้กาฟิลของเราเป็นฮีโร่ช่วยโอดี้ไปแล้วเว้ยส่วนทุกคนก็ได้กลับมาที่บ้านกันเจลิสกับจอนก็ได้สารภาพรักกันล่ะครับและทั้งสองก็ได้จุ๊บกันเลยแหละ ไอ้รับบได้อะและหลังจากวันนั้นจอนกับลิสก็ได้เป็นแฟนกันส่วนกาฟิลกับโอดี้ก็ยังซัดกันเหมือนเดิมและกาฟิลก็ได้มาเต้นอย่างเฟี้ยวเงาะและเรื่องราวของกาฟิลแมวจอมป่วนกับก๊วนจอมเฟี้ยวที่โคตรมันก็ได้จบลงไป เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเรื่องกาฟิลแมวจอมป่วนกับก๊วนจอมเฟี้ยวนะครับอันนี้ก็เป็นภาคหนึ่งนะครับมันมีทั้งหมดสองภาคนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะภาคสองก็จะมาเร็วๆนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยและอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ DZee Movie ก็ขอลาไปก่อนแล้วล่ะไปละจุ๊บๆ